ครับสำหรับคันนี้ออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะ แต่งแบบนี้เลย สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้มีรถสวยๆ อีกหนึ่งคันมาแนะนำแนวทางการแต่งกันนะครับสำหรับข้างๆผมอันนี้ก็จะเป็นตัว mu X หนึ่งจุดเก้า Active สีขาวมุกนะครับ ราคาณตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ราคานี้รวมค่าสีขาวมุกแล้วนะครับ สำหรับคันนี้จะแต่งเน้นแนวซิ่งนะครับ มีจัดทรงโหลดด้วยเล็กน้อยนะครับสำหรับอย่างแรกเลยที่ประจันหน้ากันเลยก็คือเจ้าตัวฝาคาร์บอนอันนี้นะครับ สำหรับฝาคาร์บอนลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นฝาของ Monza นะครับ เอฟ วัน ทรง M นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรง M นะครับ จะมีทรง M ทรง H อะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลือก อันนี้ก็เป็น เอฟ วัน ทรง M นะครับ สำหรับตัวนี้ turn ฝาเดิมไปเลย งานสวยๆ ลายสวยๆ สำหรับชุดด้านหน้าก็จะมีเปลี่ยนเจ้าตัวไฟตัดหมอกนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี เป็นแสงสีขาวเพื่อรับกับตัว ไฟหน้าเดิมของเจ้าตัวรถที่เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดเดียวเหมือนกันกับตัวท็อปเลยไฟหน้าสำหรับเจ้ารุ่น Active นะ กระจังหน้าก็เป็นสีดำตัวนี้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เดิมเน้นเป็นดำช่วงหน้าดำไล่ขึ้นไปเลยนะครับ จนถึงจรดด้านบนหลังคาเลย เดี๋ยวผมแนะนำด้านข้างตัวรถสำหรับอีกหนึ่ง step ในส่วนของเจ้าตัวล้อแม็กนะครับ คันนี้ลูกค้าคุมโทนนะครับ เป็นสีดำตัดขาวเลยนะ สำหรับซุ้มล้อนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกซุ้มล้อเป็นงานของ เค เอ็ม นะครับ หรือซุ้มล้อของนักกมลนั่นเองเป็นสีดำด้านนะครับ ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อย
สำหรับ
ตัวล้อแม็กลูกค้านะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นล้อ ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ สีดำเงาหยอดขาวนะครับ เป็นงานของ Promax นะดำเงาหยอดขาวหรือดำเงาเลเซอร์ขาวนะครับ เจ้าตัวปลอกกันสั่นก็เลือกติดตั้งเป็นสีทองนะครับ ตอนแรกลูกค้าเลือกสีส้มแต่สีส้มของหมดพอดี และงานเดี๋ยวจะรีบส่งมอบแล้วก็เลยจัดเป็นสีทองให้ใกล้เคียงกันก่อน ปิดดุมไม่ได้ติดตั้งนะครับ เพื่อให้เห็นตัวเจ้าปลอกกันสั่นภายใน สำหรับยางคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นยาง Toyotires นะครับ เอส ที สาม ซีรีส์ก็เป็น สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็เน้นซิ่งซิ่งนิ่มๆเงียบๆไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของการจัดทรงโหลดคันนี้ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนสปริงโหลดนะครับ จัดทรงหน้า หนึ่งจุดห้า หลัง สอง นิ้วนะครับสปริงจาก silver นะครับ ก็จะเห็นเป็น สปริงขดสีทองทองใช้โช้คเดิมนะครับ จัดทรงสวยๆกันไป กระจกข้าง ปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวก็เบิกศูนย์เปลี่ยนให้ใหม่ เลือกทำสีด้านบนเป็นสีดำมาเลย เพราะว่าลูกค้า wrap หลังคาครึ่งคันบนเป็นสีดำเงานะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็ไม่ต้องไป wrap ทำสีดำมาเลย จบๆ ก็ wrap เฉพาะตัวสติกเกอร์ด้านบนหลังคานะครับ คันนี้ลูกค้าเน้นสวยๆไปเลยก็จะไม่ได้ติดพวกกันศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จัดการให้ ฟิล์มเลือกเป็น สี่สิบ หกสิบ รอบคันนะครับ ไม่ได้เน้นมืดมาก เน้นขับสบายๆหน่อย จัดทรงไปสวยงาม เสริมเพิ่มเติมในส่วนของช่วงล่าง เมื่อไม่ได้เปลี่ยนตัวโช้ค ลูกค้าขอเลือกเป็นตัว Magic Collar นะครับ ในการติดตั้งในส่วนของพวกที่เป็นบูทแหวนรองในส่วนของตัวยึดแชสซีตัวรถนะครับทำให้รถ นิ่งหนึบขึ้นนะครับ อยู่ในช่วงความเร็วเจอหลุมเจอทางขรุขระลูดได้เลย รถจะนิ่งไม่โคลงเคลงนะครับ ราคาไม่ได้แพงนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาท ลอง search ชื่อ Magic Collar ภาษาอังกฤษทาง Facebook ได้เลยอ่าเจ้าตัว Magic Collar ก็อย่างที่บอกถ้าเห็นชัดๆสุดก็จะเป็นเจ้าตัวบูทตัวนี้ อ่าที่ใส่รองในส่วนของเจ้าตัวน็อตเข้าไปด้านหลังคันนี้นะครับก็ไม่ได้ตัดแต่งอะไรเพิ่มเติมเยอะมากนะครับ เพื่อคุมงบให้อยู่ในงบประมาณการออกรถของลูกค้านะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ได้ทั้งหมดนี่เลยนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ตกแต่งแบบนี้เลย ด้านท้ายจะมีเพิ่มเติมหนึ่งจุดก็คือในส่วนของเจ้าตัว กันรอยท้าย อันนี้เป็นกันรอยท้ายเบิกศูนย์นะครับ เป็นกันรอยท้ายแท้ เบิกจากศูนย์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ของศูนย์ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีเป็นขอบยางครอบ จะไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ว่า ก็ของแท้ครับ เข้ารูปสวยงาม คงทนจะเป็นเหมือนเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ สามารถติดต่อศูนย์บริการใกล้บ้านท่านเพื่อเบิกได้นะ สำหรับด้านท้ายรถก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เดิมที่คืนให้ไปนะครับ พวกสปริงเดิมอะไรพวกนี้เราก็คืนให้หมด เดี๋ยวตามอิดไปดูด้านในกันว่าคันนี้มีจัดแต่งอะไรด้านในกันบ้างนะครับสำหรับภายในคันนี้นะครับ ในส่วนของการคุมโทนสีนะ ลูกค้าเลือกเป็นเบาะสีดำด้ายแดงนะครับ ก็เป็นเบาะหนัง พี วี ซี ดำด้ายแดง หุ้มเป็นลายเดียวกับตัวท็อปนะครับ นุ่มๆกันไปนะครับ สำหรับอื่นๆที่มีเพิ่มเติมจะไม่ได้เยอะมากนะคันนี้จะเน้นภายนอก เน้นทรงซิ่งมากกว่านะครับ เพิ่มเติมหลักๆ ก็จะเป็นพวกจอ Android พร้อมกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันที่พวงมาลัยติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับสำหรับคันนี้ พวกคันเร่งไฟฟ้าก็ยังบีบงบอยู่ เดี๋ยวไว้รอเพิ่มเติมลูกค้าอาจจะไป remap หรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็ติดปุ่มสวิตช์ฟังก์ชันพวงมาลัยพร้อมกับเครื่องเล่นสามารถใช้งานควบคุมได้เลย สวยๆกันไปนะครับคันนี้ เน้นดำดำดุดุตัดขาวนะครับ ในส่วนของแผงกระจกด้านข้างก็จะเป็นแผงสีดำด้าน พร้อมกับสวิตช์ก็เป็นเบิกศูนย์ในตัวของรุ่นเจ้าตัว Luxury นะครับสำหรับฝั่งด้าน ผู้ขับขี่ตรงนี้นะครับ เบาะดำด้ายแดงก็ดูขึ้นนะครับ มันทำให้รถดูเป็น ซิ่งซิ่งขึ้นไปเลยครับ แต่ก็ดูแลรักษาง่ายด้วยสีดำไม่เลอะง่าย ไม่เปื้อนง่ายสำหรับลูกค้าผมบางท่านที่ซื้อตัวท็อปก็อยากได้เป็นเบาะสีดำนะครับ เพราะเขาเป็นครอบครัวเขากลัว น้องๆ ลูกๆหลานๆเล่นกันเลอะเบาะ จัดการให้ทั้งสองตอนพร้อมแผงประตูนะครับ อุ้มไปเลยงานสวยๆ นั่งสบายๆ ตัว Active นี่ถือว่าเป็นรุ่นสุดฮิตเลยนะครับ ขายดีมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็แทบจะทุกที่เลย เป็นตัวเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นไงกันบ้างครับคันนี้สำหรับ mu X Active สีขาวมุก แต่งแนว Panda อีกเหมือนเคย แต่ว่าเป็น Panda ซิ่งนะครับคันนี้ น่าจะสวยถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับสำหรับคันนี้ผมบอกงบเลยจริงๆแสนห้าหมื่นบาทถ้วนๆรับแบบนี้เลยนะครับ สนใจแบบนี้ทักหาอิฐได้เลย ราคานะตอนนี้เลยนะแสนห้าหมื่นบาทถ้วนรับแบบนี้เลย ฝาหน้าล้อแม็กยางแบบนี้เลย มีช่วงล่างใส่พวกเมจิคอลล่าสปริงโหลดแบบนี้อิฐจัดให้ครับ ยังไงฝากติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้อิฐด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม YouTube ของอิฐก็เป็นอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ ส่วนช่องทาง Facebook สามารถ add เป็นเพื่อนกันได้นะครับอิฐอีซูซุพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับสำหรับผมอิฐอีซูซุเป็นเซลล์ขายรถอีซูซุนะ ไม่ได้เป็นช่างแต่งรถหรืออะไรเป็นเซลล์ขายรถอีซูซุแล้วก็รับดูแลการแต่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ จะได้สวยพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าหล่อๆกันไปเลยตั้งแต่ออกจากศูนย์นะครับ ฝากแชร์กด Subscribe ให้อิฐด้วยนะครับ สวัสดีครับ